ปิดบังกัน ท่านผู้ว่าก็มาที่นี่นะ อบต.ก็มาที่นี่อบจ.ก็มาที่นี่อะไรเงี้ย ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น นี่ไอ้ข่าวที่มันเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมานี่ทั้งตัวเองยังไม่รู้เรื่องว่ามัน ทำไมจะต้องมีในกรณีอย่างเงี้ย นี่นะในช่วงหนึ่งนะ แล้วเราถามอะไรเพิ่มอีก
แล้วหลวงพ่อมีความรู้สึกไงครับ
ก็อยากจะให้ เข้าใจในประเด็นที่พูดเนี่ย เพื่อจะได้เอาไปชี้แจงเราก็จะได้เข้าใจ ว่าเราทำงานอยู่ในที่นี้เรามีหลักการอยู่ ตามแนวทางของการบริหารจัดการ จะเป็นการ อะไรอ่ะ การปกครองก็ดี การศึกษาก็ดีการเผยแผ่ก็ดีการศาสนาศึกษาก็ดี การศาสนูปการก็ดีการศาสนาสงเคราะห์ก็ดี เราเองก็ทำหน้าที่ให้แก่ ท้องถิ่นแล้วก็ส่วนรวมมาโดยตลอดในหลายสิบปีที่เห็นอยู่เนี่ยผลงานที่มันมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัววัดผล ให้เราเห็นเราไม่ได้ไปทำอะไรให้มัน เกิดความเดือดร้อนแก่คนอื่น แต่คนอื่นอาจจะเดือดร้อนก็ได้เพราะเมื่อก่อนนี้มันมีบางกลุ่มบางคนอะไรอะไรเนี่ย ที่ทำไปแล้วอะไรเนี่ย แล้วก็อยู่ๆขึ้นมาก็ หยุดพักไปชั่วคราวอะไรต่ออะไรเนี่ย เมื่อยังมีโควิดอะไรเข้ามา ปะปนอยู่ทางเราก็ให้ระงับหน้าที่นี้ไป เป็นช่วงๆไป แล้วที่วัดมันเต็มพิกัดตามกฎหมายเขาแต่ทีนี้กฎหมายใหม่เขาว่ามันออกมาจริงเท็จแค่ไหนเนี่ย กำลังให้ ผู้อำนวยการเนี่ยนำสืบ ว่า ให้ผอ.ลองไปศึกษาซิว่าต่อไปนี้มหาดไทยเนี่ยเขาออกเรื่องกฎหมายให้วัดเนี่ยมีที่ดินถึง100ได้ไหมถ้าหากว่าได้เราก็จะเอาไอ้พวกนี้มารวมลงแล้วก็เข้าชื่อวัดเข้าไป ชื่อส่วนตัวมีที่ไหนอะพระมีสมบัติส่วนตัวเหรอ
ทางหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องอย่างสำนักพุทธหรือว่าหน่วยงานต่างๆขอเข้ามาตรวจสอบทางหลวงพ่อพร้อมแล้วก็ยินดีด้วย ในข้อมูล
จะตรวจสอบเรื่องอะไร
ก็ตามที่เพจเขากล่าวอ้างนะ
ตามที่เพจลงครับ
อ๋อก็มาคุยกันก่อนได้ไหม
ก็คือ
มาหารือกันก่อน
ครับ
มันจะต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอมีอะไรเดือดร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ฮะ
ผมเข้าใจครับผมเข้าใจคือผมถาม
ก็คือประเด็น
เผื่อไว้
หลวงพ่อก็ต้องบอกว่า
ใช่
ให้มาพูดคุยกันก่อนว่าที่ลงไปเพราะเหตุผลอะไร
ใช่
มันผิดตรงไหนหรือว่ามันสงสัยตรงไหนมาพูดคุยกัน
ทำไมไม่เข้ามาคุย
หรืออ่านให้หลวงพ่อฟังเพราะหลวงพ่อท่านไม่ติดตามเพจวัดอ่านว่ามีอะไรบ้าง
เนี่ย อะไรก็ทำตามนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราไม่ได้ไปเน้นว่าเอ้ยต้องไปบังคับเขาทางนั้นทางนี้ไม่มีตรงนี้เราไม่ต้องการ ไม่อยากเบียดเบียนชาวบ้านเขา เพราะว่า มันไม่ดีอ่ะเราก็ไม่ชอบ ทุกคนจะชอบได้ยังไงอ่ะ ก็ พูดได้ ในประโยคสั้นๆอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อก็อยากจะให้ ศรัทธาสาธุชนคนทั้งประเทศคนทั้งในบ้านในเมืองที่รู้จักวัดเกตุมดีมาช้านานเนี่ย คือพวกท่านทั้งหลายเนี่ย ก็ย่อมเข้าใจใช่ไหม ย่อมเข้าใจถึงเรื่องว่าคนเข้าวัด กับคนอยู่ในวัดจะมีทั้งฝ่ายต้อนรับมีทั้งฝ่ายคนเข้าวัด ต้อนรับกันมาต้อนรับกันไปทำบุญกันมาทำบุญกันไปตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ย ทุกคนที่เข้าวัดมานานๆจะรู้กันดีลึกซึ้งแค่ไหนผู้คนเบื้องเข้ามาใหม่ๆจะรู้มากรู้น้อยแค่ไหนอะไรเนี่ยก็แล้วแต่ที่ทุกคนจะคิดไป แต่ในกรณีที่ได้ยินข่าวเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆนานาอย่าเพิ่งไปทึกทักอย่าเพิ่งไป ละเมอเพ้อขวัญว่าเป็นจริงเป็นจังยั่งยืนอย่างนั้นอย่างนี้คิดว่าถ้าคิดอย่างนี้เนี่ย วัดก็ ถ้าถูกใส่ร้ายอย่างเดียวก็เอาไอ้เรื่องใส่ร้ายเนี่ยให้วัดเดือดร้อนด้วยไปแล้ววัดจะหาทางแก้ตัวไงอ่ะ หาทางแก้ตัวอย่างไงทีนี้หากว่ามันมีขึ้นมาเป็นประเด็นอย่างที่ทราบมาเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณ ใคร่ครวญให้ดีก่อนจะพูดเนี่ย ใช้นิสมะกรณังเสยโยให้ดี ใช้ปัญญาคิดให้ดีพอพูดออกไปเนี่ยถ้ามันเป็นวจีกรรมมันบาปทางวาจาถ้าเป็นมโนกรรมมันคิดไม่ดีมันเป็น บาปทางใจถ้าทำไม่ดีมันเป็นกายกรรม กรรม10ประการเนี่ยทั้งผู้ย่าเรียกว่าเป็นอกุศลกรรมบท10ถ้าทำดีมันเป็นกุศลกรรมบท10แล้วใครอยากจะไปนรกบ้างในโลกนี้ ถ้ารู้ว่านรกมันลำบากใครก็อยากไปสวรรค์ไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็คิดว่าจะพา สังคมภายนอกภายในเพื่อทั้งส่วนตัวภายในก็ดี และใกล้วัดก็ดีนอกวัดก็ดีไกลไกลออกไปก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ตั้งสติ
หลวงพ่อครับจากกรณีที่มีเพจดังเพจหนึ่งได้นำเสนอและพูดถึงวัดเกตุมนะครับหลวงพ่อมีอะไรที่จะบอกสาธุชนให้รับทราบไหมครับ
ว่าอยากจะให้ ประชาชนที่ได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้ ไตร่ตรองด้วยสติปัญญาให้ชัดเจนว่า เรื่องราวเนี่ยเป็นจริงไม่เป็นจริงเนี่ย คุณจะรู้ได้ยังไงที่เป็นรายละเอียดที่คุณพูดมา ทางวัดเนี่ย ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดทำไมมาถามทางวัดหรือทางวัดเนี่ยก็จะได้ชี้แจง ให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่จะไม่เกิดปัญหาต่อกันและกันและสังคม ทั่วไปจะได้เข้าใจเรื่องของวัดกับศาสนาประชาชน แล้วก็เราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดอะ ไม่อยากให้มีอะไรเป็นเรื่องราว ไปกระทบกระทั่งใครให้มันเกิดความไม่สะดวกในชีวิต คนทุกคนอยากจะเข้าวัดพระทุกองค์ก็ตั้งใจจะทำงานทำหน้าที่ ทีนี้เมื่อทำเนี่ย ก็ต้องพยายาม พยายามรวบรวมทำสิ่งที่มันเป็นหลัก กฎของการคณะสงฆ์กฎของสำนักพุทธกฎของบ้านเมือง เราก็ไม่ได้ละเลยในหน้าที่นี้เราก็ เข้าประชุมอยู่เนืองๆกับทางคณะสงฆ์ สำนักพุทธ ทางฝ่ายบ้านเมืองตอนนี้เรากำลังทำหน้าที่ร่วม กำลังทำหน้าที่ ประสานงานกันมา ปีหนึ่งก็หลายครั้งหลายเที่ยวสำนักพุทธก็ดี ผู้ว่าก็ดี นายอำเภอก็ดีท้องถิ่นก็ดี ทั้งหมดเหล่านี้ที่เข้าใจวัดเกตุมดี ชื่อวัดมันเต็มพิกัดตามกฎหมายเขาแต่ทีนี้กฎหมายใหม่เขาว่ามันออกมาจริงเท็จแค่ไหนเนี่ย กำลังให้ผู้อำนวยการเนี่ยนำสืบว่า ให้ผอ.ลองไปศึกษาซิว่าต่อไปนี้มหาดไทยเนี่ยเขาออกเรื่องกฎหมายให้วัดเนี่ยมีที่ดินถึง100ได้ไหมถ้าหากว่าได้แล้วก็จะเอาไอ้พวกนี้มารวมลงแล้วก็เข้าชื่อวัดเข้าไป ชื่อส่วนตัวมีที่ไหนอะพระมีสมบัติส่วนตัวเหรอ
หลวงพ่อครับจากกรณีที่ญาติโยมเข้ามาบวชชีที่วัดและก็มาทำบุญที่วัดเนี่ย มันมีกระแสอยู่ส่วนหนึ่งที่ มันยังไม่โอเคกับบุคคลที่เข้ามาในวัดเนี่ยหลวงพ่อเคยได้ยินข่าวไหมครับ
เกี่ยวกับเรื่องอะไร
เรื่องมาในวัดเนี่ยฮะเจอแม่ชีแม่ชีอะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้ได้ยินมาก็เลยสอบถามหลวงพ่อ
อ๋อ
แต่หลวงพ่อจะได้ยินข่าวไม่ได้ยินอะไรผมไม่รู้นะครับแต่ว่ามันมีกระแสมาก ประเด็นที่ว่าการพูดคุยกันหรือ มาทำกิจกรรมในวัดเนี่ย พอที่
กิจกรรม
กิจกรรมอะไรในวัดที่คนมาทำบุญ
อ๋อคนมาทำบุญแล้วก็มีหน่วยงาน
มีกระแส ประมาณนั้นนะครับอันนี้
คนที่มาทำบุญมันก็มีที่ ประชาสัมพันธ์ทางบุญไว้ที่หน้าวัดที่หนึ่ง มีที่พระธาตุที่หนึ่ง แล้วก็ เวลาวันพระก็ทำบุญทุกคนก็มารวมอยู่ที่นี่ ทุกคนจะทำบุญอะไรก็ใส่ตู้ใส่ขันไป อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เห็นมีอะไรก็มีแค่นี้ทีนี้คนที่ ต้อนรับปราศัยอะไร ที่พูดไป ต่างๆนานาเนี่ยทุกคนก็ปรารถนาว่าเอาใครอยากจะทำบุญเรื่องอะไรอะไรทางวัดก็มีโปรแกรมนู่นนี่นั่นนั่นก็จะมีวางไว้ที่โต๊ะ วางไว้ที่โต๊ะใครอยากจะทำอะไรก็ดูตามที่โต๊ะแล้วใบประชาสัมพันธ์บุญ ทำมากทำน้อยก็ไม่ได้บังคับอะไร อิสระไปบังคับทำไมอ่ะ
อืม
เขามีศรัทธาแค่นี้ก็ให้แค่นี้ เนี่ยแล้วเรื่องฝ่ายต้อนรับเนี่ยจะพูดล่วงล้ำก้ำเกินไปเนี่ยเราก็อบรมได้อยู่ ว่าอย่าไป เที่ยวเข็นเอ็นชักให้ญาติโยมเขาไม่สบายกายไม่สบายใจถ้ามันมีไปแล้วก็แล้วไป กี่ครั้งกี่หนถ้าเขา ไม่เข้าใจก็ทำความเข้าใจกับคนในช่วงต่อๆไปคนที่แล้วไปก็ละเลิกกันไปไม่เอามาเป็นประเด็น ทีนี้แล้วก็อบรมคนของเราว่าให้อ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาปราศัย ด้วยปิยวาจาจนแตกฉานเข้าใจทุกเรื่อง อันไหนมันเป็นวินัยของพระอันไหนเป็นวินัยที่พระเจ้าห้ามอันไหนเป็นธรรมะที่สั่งสอนให้คนทำตัวเองปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักของพระธรรมวินัยอันไหนที่ทำจิตใจสะอาดหมดจด สะอาดจากกิเลสและกองทุกข์อันนั้นสมควรจะปฏิบัติฉะนั้นการละเว้นจากการชั่วเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอกตังทุกขตังเสยโยความชั่วไม่ทำเสียเลยดีที่สุด จิตตังทันตังสุขาวะจิตที่ฝึกดีแล้วมันนำสุขมาให้ สุขโขปุญญาสาอุจโยการสั่งสมซึ่งบุญนำสุขให้การนำ ทำบุญแล้วนำสุขให้มันมีอยู่สองทางหนึ่ง คิดเองทำเองแล้วก็ตามศรัทธาของตนเองที่คิดจะทำประการที่สอง ต้องประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกชาวบ้านชาววัดชาวช่อง ได้รู้ว่าวัดกำลังจะมีงานเทศกาลวัดกำลังจะมีงานประจำปีวัดจะมีงาน กฐิน ให้ทุกคนนี่นะประชาสัมพันธ์กันไปมารับมาซองเอาซองไปมาไปช่วยกันประชาสัมพันธ์แจกจ่ายกันไปทุกคนถึงเวลาก็มาทำกันตามกาลเวลาแล้วทุกคนพอมี คือเพจเนี่ยจะต้องการอะไรจากวัด ที่ลงไปเนี่ย ให้เกิดประโยชน์อะไร ถ้ามันเกิดประโยชน์ในทางดีทางวัดก็ จะยินดีด้วยถ้าเกิดมันไม่ถูกต้องล่ะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาทำให้วัดก็ดีทำให้คนที่ฟังก็ดีทำให้คนสืบข่าวก็ดีเนี่ย ที่เขาฟังแล้วมันเป็นในทางลบเนี่ย เขาก็จะต้อง คิดไปอีกอย่างหนึ่ง ฉะนั้นวัดเนี่ยอยากจะให้คนที่นำเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ เอาไปลงเนี่ย ไปแก้สมัยคิดสมัยทำสมัยทำให้มันถูกสมัยอยากจะไปสุคติ ไม่อยากไปทุคติก็จงทำไอ้สิ่งที่มันเป็นไปในทางดีๆตัวเองจะได้ไม่เดือดร้อน ทางวัดเขาก็พยายามจะทำสิ่งที่ดีให้แก่ทุกคนแต่ทุกคนเนี่ยเข้าใจไหมว่าทางวัดที่เขามีความปรารถนาให้ทุกคนทำดีและให้ละความชั่วและให้ทำใจให้บริสุทธิ์ให้ทำงานให้บริสุทธิ์จะทำงานร่วมกันจะมีอะไรกระทบกระทั่งกันมาในอดีตถึงปัจจุบัน มันมีอาจจะผิดพลาดกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆก็อโหสิกันไปถ้ามันไม่ผิดพลาดกันถึงขนาด ร้ายแรงคอขาดบาดตายอะไรถึงมีก็มาคุยกันดิ มันไม่ใช่ศัตรูหมู่มา
ในเมื่อเป็นข่าวไปแล้วอย่างนี้หลวงพ่อมีความรู้สึกเสียใจไหมครับกับเพจที่มาแล้วไม่ได้มาพูดคุยกับเราก่อนเลย
ก็ เสียความรู้สึกเสียใจด้วยว่าทำไมกล้า ทำอย่างนี้แก่วัด แก่ชื่อเสียงของวัด
ครับ
ไอ้เรานี่พยายามเสียสละทำประโยชน์เพื่อวัดและส่วนรวมอย่างเงี้ย แล้วจะเอาอะไรกับวัดอีกก็มาคุยกันได้
ครับ
ทางวัดก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ให้เห็นทุกวันทุกวัน ชีก็มีหน้าที่อย่างนี้ไวยากรณ์ก็มีที่พระก็มีหน้าที่เขาก็มีตัวบริหารอย่างเงี้ย ก็เนี่ยก็ขอส่งเรื่องความดีความคิดที่ดีเนี่ยไปสู่ คนไทยแล้วก็คนที่มีศรัทธากับวัดเกตุมก็ดีกับคนศรัทธาในศาสนาก็ดีเนี่ย ให้ไตร่ตรองคิดซะให้รอบคอบซะให้ดีเพื่อจะได้ไม่เกิดโทษแก่ตนเองไม่เกิดบาปกับตนเองแล้ววัดเขาก็จะได้ดำเนินการเข้าไปตามหน้าที่
ครับ
เขาไม่ได้ไปทำอะไรเพื่อ อะไรต่างๆนานาให้มันเกิดประเด็นความเดือดร้อนของสังคมแล้วก็ศาสนา ก็พูด ตักเตือนแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตามนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละเพราะทุกคนเรียนกันมาได้ดีรู้กันมาดีศึกษากันมาดีในสังคมโลกกว้างแล้วก็ยิ่งมาในยุคเนี้ยสื่อเนี่ย มันเกิดง่ายดับง่ายทีนี้ความมันเกิดเนี่ยเกิดง่ายแต่เวลามันจะดับเนี่ยมันดับยาก ก็ช่วยกันประสานงานแล้วก็แพร่กระจายข่าวไป เพื่อจะได้ไม่เกิดโทษก่อนละกันละกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเราไม่อยากมีเวรมีกรรมก็จบกันไป ที่อยากมีเวรมีกรรมเอากฎหมายเขามีบ้านเมืองเขามีเป็นเช่นนี้ ก็พูดได้แค่นี้เรื่องจริงมันมีไม่มาก ไอ้เรื่องที่มันมีมากมันเรื่องไม่จริงมันเป็นอย่างเนี้ย เนี่ยเราก็พยายามจะพูดในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แก่ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเกิดมานี่กันลำบากกันขนาดนี้แล้วจะพากันลำบากไปทำอะไรอีกจะพากันทุกข์ไปทำอะไรอีก ทำสิ่งที่ดีๆแล้วมันให้มันถูกต้องแล้วอยู่กันอย่างมีความสุขใช่ไหม ศาสนาก็มีชาติก็มีสถาบันของเราก็มีนี่เรามีความสุขอยู่แล้ว เราจะต้องมาเบียดเบียนกันด้วยคำพูดและการกระทำอะไรที่มันเป็นเรื่องปฏิบัติต่อกันนี่อันนี้ไม่เห็นด้วยแก้ไขซะถ้าแก้ไขได้แก้ไขไปถ้ายังแก้ไขไม่ได้ก็มาคุยกันตรงนี้
ครับอันนี้ฝากถึงเพจ โอเค
ขอบคุณค่ะ
นะ